Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมนะคะ อยู่ใน recap เพลงจ๊ากนะคะ ของ JAK จันทร์อังคารเองจ๊ากจริงๆสำหรับบูมความความจ๊ากคือ คือเขามาแบบเอออะคืองงแปลกใหม่เหมือนกัน ตอนแรก beat อะก็คือที่บูมนับได้มีสี่ beat นะ ถ้าบูมผิดพลาดอะไรบูมขอโทษบูมนับได้มีสี่ beat ก็คือ beat แรกๆก็จะเป็น beat แบบว่าเดือดๆหน่อยเขาเรียกมาแบบว่าเท่ๆหรูๆสักพักเริ่มอืมเริ่มเต้นแล้วอันแรกจะมีแบบ beat สกอตนะ beat สกอตแลนด์ beat ที่สองก็เริ่มมันละมันละ beat ที่สามแนวเขาเรียกอะไรแนวรีมิกซ์อะก็มีดนตรีจังหวะอีสานเข้าไปด้วยใช่ปะแล้วสุดท้ายก็เป็นอีก beat จังหวะสนุกเหมือนกัน แต่ก็เป็นอีก beat หนึ่งนะคะ ก็คือไม่เหมือนกันสัก beat เลยสนุกสนานนะนะ คนฟังอะมันไม่ได้น่าเบื่อเข้าใจปะคนฟังมันก็จะแบบเอออ่ะอ่ะเกิดอะไรขึ้นนี่อะไรเงี้ยแล้วใน เอ็ม วี คืออันเนี้ยบูมไม่ไม่ได้เล่นใช่ไหมแต่ว่าใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีคนแบบใส่กางเกงขาสั้นขับรถมอเตอร์ไซค์อะบึ้นบึ้นบึ้นเป็นจังหวะดนตรีแบบว่าเออเหมือนคนขับรถเที่ยวคนขับรถแข่งกันอะแล้วใส่กางเกงขาสั้นกางเกงเจเจ feel แบบกางเกงเจเจอะแต่กางเกงสีแดงอะแล้วก็มีบาดแผลด้วยนะก็คือบาดแผลจากรถล้มหรือการไปแข่งรถและ เอ็ม วี ก็น่ารักเต้นติ๊ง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 เออเฮ้ยอันนี้เหนือความคาดหมายจริงอะและที่ชอบชอบดูแล้วยิ้มตามแล้วก็จักจริง จุงจี้ฮอคลายไฮแจ็คนะคะสามคนร้องค่ะ แล้วก็ Director by เอ็ม วี by ซิกาฮอคลายบอกบอกว่างงปะล่ะงง ชอบเอกลักษณ์ของเพลงมาก เริ่มเพลงมาอย่างเท่แต่พอหลังเพลงเท่านั้นแหละรู้เรื่อง ก็คือมีความงงความจากอยู่ ขอบคุณพี่ๆที่ให้โอกาสทำ beat ลิกโทรุโคตรจากเลยเพ่ไฮแจ็คเออมีคนคอมเมนต์ เอ็ม วี อย่างเดือดตอนแรกแต่มามันลุกขึ้นเต้นตอนนาทีที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เป็นต้นไปอย่างมันเออก็นั่นแหละอยู่ดีก็มาแบบ beat สนุกโอเคเดี๋ยวบูมหาเนื้อร้องแป๊บนึงนะมีน้องให้เนื้อร้องนะคะแต่บูมอ่านชื่อน้องไม่ถูกอะ what what d f r แต่ว่าเนื้อร้องผิดถูกอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าบูมก็แกะเองไม่ได้ก็เลยต้องมาอ่านของน้องนะคะโอเคเริ่มแรกนะคะกูทำมานานชื่อแก๊งกูจันอังคารจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ถูกใจมึงไม่ต้องมีอังคาร อย่าล้อเลยพวกกูรำคาญแล้วโดนกูตบอันนี้บูมชอบประโยคนี้
ดินที่พื้นกูใช้ตีนกลบ
ลูกพี่มึงจะกลายเป็นศพ มึงแค่เด็กปลายแถวเพราะงั้นมึงหลบ ลูกพี่มึงยังกลายเป็นศพเลย แล้วมึงเป็นแค่เด็กปลายแถวก็หลบหลบไป เมื่อกี้ท่อนฮุกแล้วก็ฮ่าฮ่าโอเคแล้วพวกกู rap เป็น pattern เป็น pattern ของการ rap ของเขา แต่เหยี่ยวแบบ eagle แบบเป็นเหยี่ยว ซ้ายซ้ายกันจะปาดถ้างั้นกูขอเบิ้ลเหยียบไปข้างๆ ข้างๆกันเลยกูจะปาด แล้วกูขอเบิ้ลคือหมายถึงการขับรถใช่ปะจะขอเบิ้ลศพอยู่ในบึงอยู่ริมสนามกอล์ฟที่ริมสนามกอล์ฟใช่ไหมเมียมึงมันร่านเอง เลยโดนกูเบ่งท็อปเบ่งท็อปคืออะไรเอ่ยภาษาของเกมแล้วมึงก็จะไม่เข้าใจแล้วเบ่งท็อปคืออะไรนะเมียมึงแบบมันล่านเองอะแบบว่าเจอกูอย่างงี้ปะถึงสามบ้านกูเดอะสง่าอยู่กลางสนามอ่ะบ้านเขาอยู่กลางสนามกอล์ฟใช่ปะเด่นสง่าตราการตาโคตรสวยแต่บางทีก็มีหนามในความคิดนี้คือก็มีหนามพวกที่แบบว่าเข้ามาจะมาวุ่นวายจะมาแบบว่าท้าแหละเออก็นั่นคืออุปสรรคประมาณว่าแบบโอ้มีหนามเข้ามาวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวกที่แบบว่าชอบเข้ามาลองของเงี้ยนะเข็มปืนยังกับโปรคืออะไรอะเขาเรียกว่าอะไรใช้ปืนเหมือนโปรหร วหรือเข็มปืนอันอันนี้ไม่แน่ใจนะเงินก็ไม่ค่อยมียังเสือกเสอะอยากโชว์พวกมึงอะเงินนี้ไม่ค่อยก็ยังเสือกเสอะอยากโชว์ก็บอกไปแล้วพวกกู เจ เค อะชื่อเนี่ยพวกกูจันทร์อังคารสามปีสี่ปีเนี่ยพวกกูทำมานานพวกเขาทำมาสามสิบปีแล้วเนาะ gta เขามีมันมาสามสิบปีเหรอหรือว่ามีมีมีมาก่อนหน้านี้พวกกูไม่ได้พิเศษแต่พวกกูไม่ธรรมดาพวกกูไม่ได้พิเศษนะแต่ธรรมดาไม่ใช่พวกกูแต่ว่าทำไมพวกมึงนี่ต้องลองกันเองไม่ได้เอ่ยถึงมึงแต่พวกมึงร้องกันเองเออคือแบบไม่ได้เอ่ยถึงมึงเลยอ่ะกูแค่กัดคนที่ว่ากูอ้าวแต่มึงร้อนเฉยเลยแสดงว่ามึงก็แบบว่ากูเหรอตอนกูสร้างไม่เคยมองแต่ว่าตอนแพ้มึงร้องเป็นพิเศษตอนกูสร้างมาเนี่ยพวกมึงไม่เคยมองเลยแต่ว่าตอนมึงแพ้เนี่ยมึงร้องหาแบบไม่ยุติธรรมอะไรอย่างงี้ปะพอแพ้แล้วหาว่าพวกเราแบบเล่นขี้โกงไม่มีก็บอกให้พอถ้าไม่พอก็บอกให้เสกอ่าไม่มีก็บอกให้พอถูกไหมแต่ถ้าไม่พอก็บอกให้เสกอยู่เสกเดี๋ยวกูเสกแห คำกากจากไอ้พวกขี้แพ้ที่ไร้ฝีมือพวกมึงมัน low grade อะอ่ะพวกมึง local อะเกรดต่ำอะบ้านเกิดกู familiar กูสิบอกพวกเชียนี่ no break มึงแพ้ก็อยู่ที่ฝีมือหัดยอมรับกันบ้างไอ้เหี้ยแพ้ชนะอะไรมันอยู่ที่ฝีมือใช่ปะบางทีก็ต้องหัดยอมรับกันบ้างแต่ครั้งที่เขาไม่ยอมรับไงอะอาจจะแบบพอแพ้แล้วก็หาว่าเราโกงอย่างงี้ป่ะที่ที่เมื่อกี้บอกมองมึงเป็นกล่องเดี๋ยวโดนกูแกะโดนแกะมึงแค่เด็กน้อยตบมือแปะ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 มึงแค่เด็กน้อยที่ตบมือแบบแปะแปะเป็นวันๆเฮ้ยแป๊บนึงเจ็บคอแอะแอะอาเจกอยู่ไหนโทรหาอาแปะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมีบะหมี่เสือกอยากกินก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือมาแนวหิวมาเวหิวมีบะหมี่เสือกอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะมึงเรื่องเยอะจังวะรสชาติแย่ห่วยแค่คำเดียว bad บง bad bitch กูให้ได้ที่เดียวอ่ะอันนี้ก็ไม่เข้าใจว่า bad บง bad bitch คืออะไรอดทนดีน้องยังอีกไกลกูวนรถจนจะล้อติดไฟบึ้นบึ้นบึ้นจะล้อติดไฟเปิดประตูเข้าห้องให้น้องช่วยปิดไฟและขอโทษพี่ด้วยที่เมียพี่ติดใจก็หมายถึงเมียพี่เข้ามาหาผมใช่ไหมเข้ามายุ่งฮัลโหลน้องตอนนี้ยังอยู่ที่ไหนต้มใส่ไข่หรือล่มใส่ใบต้มใส่ไข่หรือต้มใส่ใบหรือเปล่าต้มใส่ไข่หรือต้มใส่เป็นพวกใบกระท่อมใบกัญชากันชี่จะเอาแบบไหนเลือกได้เลือกเลยต้มไก่จนจะร้อนไหมคะเผื่อว่าเธอจะได้ใส่ใจอันนี้ดูคือมาเวปั่นอะมาแนวปั่นแล้วค่ะต้มไก่ไม่ต้องมีใบเผื่อว่าเธอจะได้มีใจอันนี้เป็นคำคมเหมือน feel คำคมอันนี้บุมชอบขอไปตั้งแคปชั่นได้ไหมคะเออขอไปตั้งแคปชั่นได้ไหมมีผัวแล้วก็ไม่มีผลเพราะเราทุกคนล้วนใส่ใจมีผัวแล้วก็ช่างมันไม่เห็นเป็นไรแต่ว่าพวกผมใส่ใจนะไม่เป็นไรหรอกเผื่อคุณมามาคบผมแทนมาเถอะรักกันดีกว่าจะฆ่ากันทำไมมาเวแบบเออขี้เกียจทะเลาะแล้วอะดีๆกันไปเถอะทรงเท่เดินเสยผมแต่เสือกล้มหน้าบันไดมาอ่าเท่เดินซึสะดุดล้มเหมือนหนังอะแบบว่ากำลังเสยผมสักพักสะดุดล้มเลยอย่างเงี้ยนะคะตลกไปเลยนะเป็นจังหวะซิทคอมเลยโอ๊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 ยผมเจ็บโอ๊ยโอ๊ยผมเจ็บผมอายอ่ะคือล้มมาเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวหัวใจเธอจะวายถ้ารู้ว่าผมมากับใครมากับใครมากับใครครับสวัสดีครับสุดหล่อโอเคหนูอยากจะเข้าใกล้นัดเจอกันที่โรงแรมที่ริมอยู่ข้างไร่เธอพร้อมจะฉุนกินขนุนเหมือนกันข้างๆจะจ่ายอันนี้คืออะไรอันนี้ไม่แน่ใจว่าเนื้อถูกหรือเปล่านะกินเหมือนกันแต่ข้างๆโต๊ะข้างๆจ่ายเหรอเฮ้ยยานไรที่ลอยอยู่บนฟ้าพวกน้องกลัวแดดริเวอร์โอ อยู่ในน้ำคนไหนที่กลัวแดดก็คือให้อยู่น้ำอย่างเงี้ยอู้แสงอุ้มห่อศพกันอยู่ในพุ่มห่อหมกหัวไปฝากป้าแล้วเขาก็เต้นกันบางประโยคบุมไม่ค่อยเข้าใจนะคะยังไงใครเข้าใจยังไงก็มาบอกเม้นบอกกันหน่อยนะคะวายตายแล้วครับตั้งจันทร์อังคารกูก็เลือกจูจาดไหมอันนี้คือที่บุมฟังนะเรียกว่าเลือกจูจาดปะพวกกูอยากสวดน้องอยากบวชชีเดินไปชีเลยอยากหลวดอ่ะแล้วคืออันเนี้ยบุมว่าบางคำก็ก็ไม่ไม่ถูกต้องนะคะที่เขาเมนเมนมาพอบุมฟังแล้วบุมก็ฟังไม่ออกว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะจะพยายามทำให้ดีสุดสุดหล่อเต่งตึงเขาชอบสุดๆทำเต็งเลงแบบเดี๋ยวกูเดินมาต่อย ต่อยมึงต่อยใจก็เมียมึงมาหาคือเมียมึงมาหากูเองอ่ะอันนี้ประโยคสุดท้ายแปลไม่ออกเลยจ้ะไม่เป็นไรรู้แค่ว่าไอเชี่ยนะคะโอเคจบแล้วเนื้อร้องประมาณนี้จริงๆบุมรู้แหละว่าเนื้อร้องไม่ได้ถูกหมดทุกอันนะคะแต่ว่าเนื้อร้องรวมๆที่เรารู้มาคือเป็นอะไรที่ปั่นและกวนแล้วก็มีสำเนียงที่แบบกินน้ำแดงแล้วกินน้ำส้วมแบบเออเออสำเนียงแบบว่ากวนๆปั่นๆคือแบบไม่ชัดออกแนวพูดไม่ชัด เอ็ม วี ก็ปั่นเนื้อร้องก็ปั่นแล้วก็เต้นตามนะคะเต้นจนปวดคอเลยตอน react เนี่ยเออโอเคจบไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คิว gta เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นเพลงอะไรแล้วก็อย่าลืมค่ะบูมเล่นแอปมีโคนะคะอย่าลืมเข้าไปพูดคุยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ